ไก่สองตัวนี้งามอยู่เด้ ตัวนั้นเป็นพ่อพันธุ์หมู่ ใหญ่กว่าหมู่ อายุ 2-3 ปีแล้ว ซัตเตอร์อย่าฟ้าวไป ไก่สิหนี มาวนอยู่แต่นี่ล่ะ นี่พ่อพันธุ์ตัวอยู่กลาง หางด้วนๆ ไก่ตัวนี้งามอยู่นี่ ซัตเตอร์อย่าไป อย่าไป โอ้ย ไก่สิหนี ไก่สิหนี นั่งลง เออ นั่งอยู่นี่ล่ะ